สวัสดีครับ ผมนายธเนศพลชาญดำครับ
และดิฉันนางสาวอิสริยาพรพึ่งจิต ครูโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ หรือโควิด -19 ทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะ จากการสอนที่โรงเรียนหรือ onsite นะคะ มาเป็นการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ กระทรวงศึกษาธิการนะคะ ก็ได้เล็งเห็นถึงผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะคะ จึงได้ดำเนินการตามมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายทางการศึกษาให้กับนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ โดยการจ่ายเงินตามโครงการช่วยเหลือเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายทางการศึกษาให้กับนักเรียนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ วันอังคารนะคะ ที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2564 ทางโรงเรียนของเราก็ได้ดำเนินการจ่ายเงินตามโครงการดังกล่าวค่ะ โดยกระบวนการจ่ายเงินของเรานั้นนะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของเงินสดค่ะ มีการนัดหมายผู้ปกครองหรือนักเรียนนะคะ ให้มารับตามวันเวลาที่กำหนดนะคะ โดยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 4 นะคะ ก็จะเป็นเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 5 นะคะ ก็จะเป็น 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 ก็จะเป็นเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะ
ครับและในแต่ละระดับชั้นนะครับก็จะมีการจ่ายเงินแยกตามห้อง และเว้นระยะห่างตามความเหมาะสม เพื่อลดความแออัด และป้องกันความเสี่ยงจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งทางโรงเรียนนะครับก็ได้มีมาตรการโดยให้ผู้ที่มารับเงินทุกท่านนะครับสวมหน้ากากอนามัยทำการวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และลงทะเบียนโดยสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะณจุดคัดกรองที่อยู่บริเวณทางเข้าครับ และต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของผู้ปกครองและนักเรียนที่มารับเงินกันในวันนี้ครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
ครับสำหรับโครงการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษานะครับ ที่ท่านผู้ปกครองและนักเรียนมารับกันในวันนี้นะครับ ท่านผู้อำนวยการนะครับมีความเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้อย่างไรบ้างครับ คิดว่าเงินที่ได้ไปในส่วนนี้เนี่ยผู้ปกครองนักเรียนจะเอาไปใช้จ่ายในเกี่ยวกับข้องกับอะไรได้บ้างนะครับ
ก็ต้องขอบคุณ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทองนะครับ แล้วก็ เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์โดย ท่านดร.สุชนวิเชียรสรรนะครับ สำหรับเรื่องของเงินเยียวยา 2,000 บาทนะครับที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้มอบให้นะครับกับโรงเรียนคิดว่า มีความสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ในการแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองนะครับ ด้วยเพราะว่าในช่วงเศรษฐกิจนะครับในช่วงของโควิดเนี่ย ท่านผู้ปกครองก็ประสบปัญหาในหลายๆครอบครัวนะครับ
อาชีพของผู้ปกครองซึ่งทำโรงเรียน
ในทำให้การหารายได้ต่างๆของผู้ปกครองเนี่ยมีปัญหาในช่วงนี้ ดังนั้นเนี่ยเงิน 2,000 บาทแม้จะไม่เยอะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับท่านผู้ปกครองได้เป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่นะครับโดยท่านดร.สุชนวิเชียรสรรเป็นอย่างยิ่งครับก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับสำหรับโรงเรียน อย่างของพวกเรานะครับช่วยแบ่งเบาภาระได้เป็นอย่างดีครับ ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ครับขอบคุณครับ
ก็รู้สึกว่าโครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่ดีนะคะ ก็คือ เงินจำนวน 2,000 บาทเนี่ยค่ะ ก็คือจะไปช่วยแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองนะคะ ทั้งในเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ แล้วก็แบ่งเบาภาระทางด้านการใช้จ่ายนะคะ ในเรื่องของการอุปโภคบริโภคค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ
ว่าผู้ปกครองมีความคิดเห็นยังไงคะกับโครงการนี้ค่ะ
ก็ช่วยได้เยอะค่ะ ช่วยในการค่า เรียนค่าหนังสือค่ากิน ค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของการเรียนออนไลน์ล่ะคะเงินจำนวนนี้จะสามารถช่วยเหลือในด้านอะไรได้บ้างคะ
ค่าเน็ต
ก็จะมีการนำไปใช้ช่วยเหลือในด้านของค่าอินเทอร์เน็ตของนักเรียนสำหรับเรียนออนไลน์นะคะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ ครูอยากจะถามความคิดเห็นของหนูอะค่ะ ที่มีต่อโครงการช่วยเหลือ เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายทางการศึกษาค่ะว่าหนูมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
เป็นโครงการที่ดีนะครับ เพราะผมจะนำเงินส่วนนี้ไปใช้เกี่ยวกับการเรียนการศึกษา แล้วก็จะนำเงินส่วนหนึ่งไป สมทบทุนซื้ออุปกรณ์การเรียนอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ค่ะ แล้วอย่างกันตาล่ะคะลูก
ดีค่ะ หนูว่าหนูจะเอาไปแบบว่าไปเป็นทุนการศึกษาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนแล้วก็จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่ะ
แล้วอย่างถ้าสมมุติว่าครูจะให้ลองให้คะแนนความคิดเห็นของโครงการนี้ดูอย่างเต็ม10นี้ให้เท่าไหร่คะ
ให้10เลยครับ
ให้10เลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของนักเรียนค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศของวันนี้นะคะ แล้วก็ความคิดเห็นของนักเรียนผู้ปกครองคณะผู้บริหารแล้วก็คณะครูค่ะ
ครับและในส่วนนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณไปยังกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับในการช่วยเยียวยาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาให้กับนักเรียนและผู้ปกครองในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ